ทำไมต้องยกเลิกการเรียกเก็บสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ตลอดช่วงชีวิตของประชาชน เริ่มตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวัยชรา ต่างก็ต้องติดต่อธุรกรรมกับหน่วยงานภาครัฐด้วยกันทั้งนั้น ตั้งแต่วัยแรกเกิด วัยเรียน วัยทำงาน และวัยชรา ที่ผ่านมาในการติดต่อธุรกรรมกับหน่วยงานภาครัฐ ประชาชนต้องพกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน ซึ่งพบกับความไม่สะดวก ยุ่งยาก และใช้เวลานาน อีกทั้งต้องติดต่อราชการหลายครั้ง เพื่อให้การบริการภาครัฐของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก้าวสู่ราชการ สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายรัฐบาล จึงมีมาตรการยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้าน และสร้างมิติใหม่ของการบริการ มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ โดยการพัฒนาโปรแกรมแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อยกระดับบริการภาครัฐของสถานศึกษาในสังกัด และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนผู้รับบริการ โดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ก็สามารถรับบริการได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย โปรแกรมแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร โปรแกรมแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์เป็นโปรแกรมที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาพัฒนาในการรองรับการใช้เครื่องอ่านบัตร Card Reader สำหรับการเข้าถึงข้อมูลบัตรประชาชน ในการติดต่อขอรับบริการต่างๆ ของหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำร่องงานบริการประชาชนตามคู่มือประชาชน ตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยการจัดทำแบบฟอร์มคำร้อง งานบริการของโรงเรียน ได้แก่ แบบการรับสมัครนักเรียน แบบการมอบตัว แบบการขอย้ายเข้าเรียน แบบการขอย้ายออก แบบการขอลาออก แบบการขอใบแทนเอกสารการศึกษา แบบการขอผ่อนผันให้เด็กเข้าเรียนก่อนหรือหลัง ตามเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และแบบการขอใช้อาคารสถานที่ วิธีการใช้โปรแกรม หนึ่ง ดาวน์โหลดติดตั้งโปรแกรม สามารถทำได้ทั้งระบบ Standalone และระบบเครือข่าย Network ตามความพร้อมของหน่วยงาน สอง คอมพิวเตอร์ที่ใช้ติดตั้งโปรแกรม ระบบปฏิบัติการต้องเป็น Windows สิบ ขึ้นไป เพื่อความเสถียรของการใช้งาน สาม หน่วยงานต้องมีเครื่องอ่านบัตร สมาร์ทการ์ด สำหรับการให้บริการ เบื้องต้น กรมการปกครองได้จัดสรรให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาแล้ว สี่ เมื่อติดตั้งโปรแกรมสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถเลือกใช้งานได้ในแต่ละแบบฟอร์ม ตามการขอใช้บริการของนักเรียนและประชาชนทั่วไป ข้อมูลจะถูกบันทึก และสามารถนำข้อมูลเชื่อมโยงการดำเนินการอื่นได้ ข้อมูลจะมีความถูกต้อง ลดการซ้ำซ้อน การผิดพลาด และลดระยะเวลาการดำเนินการที่เกี่ยวข้องได้ ห้า หน่วยงานสามารถศึกษาวิธีการติดตั้ง และวิธีการใช้งานได้ตามคู่มือที่กพร.จัดทำขึ้น หรือศึกษาได้จากเว็บไซต์ของกพร.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาชนจะได้อะไรจากโปรแกรมนี้ หนึ่ง สะดวกรวดเร็ว เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียว ก็สามารถรับบริการจากโรงเรียน โดยไม่ต้องยื่นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านอีกต่อไป สอง ถูกต้องตรงเวลา เพียงแค่อ่านข้อมูลจากหน้าบัตร ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว สาม โปร่งใส ชัดเจน เพราะโปรแกรมแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ มีแบบฟอร์มที่เป็นมาตรฐาน และสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ ทำให้ประชาชนมั่นใจถึงความโปร่งใสในการรับบริการจากเจ้าหน้าที่ได้ เริ่มใช้โปรแกรมนี้เมื่อไหร่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะนำแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์มาใช้กับสถานศึกษานำร่องทั่วประเทศ เพื่อพัฒนาไปสู่การบริการดิจิทัล ภาครัฐแบบครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนมากยิ่งขึ้น